สวัสดีครับพี่น้องก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวจิ๋วบ้านนาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าแหละพี่น้อง ก็ ภารกิจมื้อนี้ก็ คือปลูกมันแหละพี่น้องปลูกมันของเจ้าของแหละก็ ปลูกเรียบร้อยแล้วแต่บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งในช่วงการเฮ็ดงานเนาะเพราะว่า ถึงจะจ้างคนงานมาเฮ็ดงานก็สร้างพี่น้องผมก็ อยู่เบิ่งบ่เป็นพี่น้องก็ต้องลงมือเฮ็ดนำเนาะผมก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะในบรรยากาศตอนเฮ็ดงานเนาะพี่น้องก็ถ่ายให้เบิ่ง คร่าวๆ หลังเฮ็ดงานแล้วก็แล้วกันพี่น้อง ก็ ยกลองเองเนาะพี่น้องก็สิเป๊ะๆเรื่อยคืองูนะพี่น้องบ่แม่นมืออาชีพเนาะบ่แม่นสายรับจ้างเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิ เฮ็ดได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเนาะพี่น้องก็สิเป๊ะๆแน่อยู่ เพราะว่าช่วงรถกับผานมันบ่คือกันพี่น้องมันคนละรุ่นกันเนาะเอามาใส่งานนำกันเนาะมันก็เลย ออกจะเพี้ยนๆแน่พี่น้อง ก็พอเบิ่งได้เนาะพี่น้องบ่ขี้เหร่ดอกเนาะ <laughs> ก็บ่ได้ซีเรียสครับเฮ็ดเองเนาะ ก็จะเหลือ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง อีกอาทิตย์หนึ่งผมก็จะขึ้นมาเบิ่งอีกเนาะเพื่อทำการ แซมต้นมันหรือว่าซ่อมต้นมันเนาะที่มันบ่งอกเนาะ ต้นใดที่ว่ามันเป็นยอดเนาะเป็นยอดของต้นมันเนาะที่เขาเสียบให้เขาบ่ได้คัดให้เฮาเนาะ เฮาก็ต้องมาแก้ไขตรงนั้นเลยพี่น้องก็ต้องหาท่อนพันธุ์ใหม่มาเสียบแทนเนาะดึงตัวเก่าออกแล้วก็ เอาตัวใหม่เนาะที่มันสมบูรณ์มาเสียบใส่แทนเนาะพี่น้อง ส่วนฝั่งตรงข้ามก็ เพิ่งไถมื้อนี้คือกันพี่น้อง ถึงฝนสิตกแห้งก็สร้างพี่น้อง มันก็บ่สามารถสิซึมลงพื้นดินชั้นล่างได้เนาะเพราะว่าพื้นดินตากดินมาโดนพี่น้อง ตากดินพร้อมกันเลยพี่น้อง เพราะว่าเจ้าเดียวกันเนาะให้เขาเหมาถอนเนาะพี่น้องเนาะ ดินมันก็จะแห้งพี่น้อง มันสิบ่เปียกคือของผมของผมนี่เปียกเลยพี่น้องถือว่าเปียกเลย เปียกจนหอดดินแกนทั้งล่างเนาะ เปียก ก็ถือว่า โอเคเลยอยู่ได้โดนนะพี่น้องความชุ่มชื้นอยู่ได้โดนแต่ว่าจังซี่นี่ความชุ่มชื้นเขาอยู่บ่ได้โดนนะพี่น้อง เพราะว่าดินเขา มันบ่ได้ชุ่มเนาะ มันเป็นดินแกนทางล่างเต็มที่กับความชุ่มของน้ำฝนที่ว่าตกลงมาในงวดก่อนที่ว่าแห้งเติบแบบพี่น้อง วัง 2 มื้อที่ผ่านมานี่เนาะที่พายุเข้า แต่ทีเนี้ย มันก็ถือฝนมาหลายหลายช่วงแล้วพี่น้อง มันก็ดินเฮ็ดให้ดินแจบเนาะเวลาฝนตกมามันก็ไหลไหลผ่านพี่น้องมันบ่ซึมลงข้างล่าง ส่วนของผมได้ไถหุดไว้เนาะ ไถหุดไว้2รอบพี่น้อง ผู้เพิ่นมาจับอึ่งเพิ่นก็ยังว่าย่างบ่ได้อะพี่น้องย่างเข้าไปนี่จมเคียงเขาเลย โลมแห้ง ก็ผมได้พักดินมื้อหนึ่งเนาะ พักดินมื้อหนึ่งหลังฝนตก ก็บ่ได้มายก ก็พักตากแดดมื้อหนึ่งมื้อที่สองจั่งได้มายกมื้อนี้เป็นมื้อที่สองยกปุ๊บแล้วก็ปลูกเลยพี่น้อง ก็มื้อเดียวเนาะใช้คนงาน6คนพี่น้อง7คนกับเจ้าของเนาะ7คนกับเจ้าของผมก็ยกล่องแล้วผมก็ มาซอยคนงานแกปลูกเนี่ยพี่น้องผมก็เลยบ่ได้ถ่ายบรรยากาศตอนปลูกให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ นี่ยังบ่ทันจบนะพี่น้องในการ ที่ว่าเราต้องเสียค่าใช้จ่ายเนาะผมจะต้องหาขี้ไก่มาลงอยู่นะพี่น้อง แต่ จะสรุปยอดเบื้องต้นเนาะณตอนนี้ที่ว่าปลูกแล้ว ตั้งแต่เฮ็ดมาจนปลูกแล้วตอนนี้สิสรุปยอดให้พี่น้องได้ฟังเนาะว่า มัน ต้องใส่ต้นทุน หรือว่ามันเบิดต้นทุนไปเท่าใดแล้วเนาะ ก็ไปพี่น้องเดี๋ยวสิพาสรุปต้นทุนเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องทีนี้ก็มาถึงตอนที่เฮาสิสรุปเนาะสรุปยอดพี่น้อง ในการ ปลูกมันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละขั้นตอนเนาะพี่น้องเนาะว่าค่าใช้จ่าย มันเบิดไปเท่าใดเนาะพี่น้อง ก็ตอนนี้ก็ คร่าวๆเนาะพี่น้อง ก็ เดี๋ยวผมจะ ไล่ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ รอบแรกเลยพี่น้อง ก็เรื่องการไถเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องการไถโอ้ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ยสิเปิดพัดลมก็ ย้านเสียงมันรบกวนเนาะพี่น้องเนาะ ไถณที่นี้ผมเบิดแค่ 1,200 บาทนะพี่น้อง 1,200 บาทเนาะ เป็นหยังคือจั่ง เบิด 1,200 บาทก็เพราะว่าผมมีรถไถเป็นของเจ้าของเนาะ ผมก็เลยเบิดแค่ค่าน้ำมันอย่างเดียวเนาะพี่น้อง บ่ได้จ้างเขามาไถเนาะ แต่ถ้าเกิดจ้างเขามาไถก็พื้นที่ทั้งเบิดมัน8ไร่เนาะพี่น้อง8ไร่ไร่ละ250เนาะ3รอบ มันก็จะตกเป็นเงิน 8 ไร่ก็สิตกเป็นเงินประมาณ 3 เทื่อ 6,000 บาทถ้วนพี่น้อง 6,000 บาทถ้วนเนาะแต่ณทั้งนี้ทั้งนั้น ผม เสียแต่ค่าน้ำมันอย่างเดียวเนาะพี่น้องเพราะว่าเป็นรถไถของเจ้าของเนาะ ต่อไปพี่น้องค่าขี้งัวเนาะผมซื้อมา ก็ถือว่าถูกพี่น้อง ซื้อได้ถูกเพราะว่าซื้อจากทีมงานกันเองเนาะที่ว่าเป็นนายฮ้อย ก็เป็นเฒ่าแก่ใหญ่เลยพี่น้อง เป็นเฒ่าแก่ใหญ่เลยอยู่ฟาร์มเนาะก็ขอซื้อแกมาขอแบ่งแกมา200ถุงพี่น้อง200ถุงถุงละ30 บาทเพิ่นก็อัดมาแบบเป๊ะๆเลยแหละพี่น้องแล้วก็ดีตรงที่ว่า มันเป็นขี้งัวผงนำพี่น้อง เป็นขี้งัวผงก็ถือว่า ได้คุณภาพเลยพี่น้อง ก็คือว่า ได้ขี้งัวล้วนๆเลยเนาะ ซื้อมาทั้งเบิด200ถุงเนาะถุงละ30 บาทก็ตกเป็นเงินเนาะ 6,000 บาทพี่น้อง 6,000 บาท ตอนนี้ก็คือต้นทุนเราไป 7,200แล้วเนาะ แล้วก็ คนไปร่ายขี้วัวพี่น้องจ้างคนไปใส่ขี้งัวเนาะไปสาดขี้งัวอยู่ไร่เนาะพี่น้อง มื้อนั้นก็ไป ทั้งเบิด4คนพี่น้อง4คนเนาะก็คือว่าทีมงาน ก็คือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันนี่แหละพี่น้องกับทีมงานที่ว่าเฮ็ดงานอยู่ในกันกินอยู่ในกันนี่แหละก็ บ่ต้องดราม่าเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า เฮาก็ จั่งใดล่ะ เอิ้นใช้กันไปมาช่วยกันจั่งซี้นะพี่น้องก็ได้ค่าแรงเต็มคือเก่าแต่ว่า ก็ให้เนาะตามกำลังที่เฮาให้ได้อะพี่น้อง ตามกำลังที่เฮาให้ได้เนาะ ก็ เฉพาะแต่ค่าแรงอย่างเดียวก็คือว่าค่าแรงขั้นต่ำณปัจจุบันนี้เนาะพี่น้องในเฉพาะแต่ผมนะเฉพาะแต่ผมนะตอนนี้ผมบ่ฮู้ว่าผู้อื่นจ้างจั่งใดเนาะผมจ้างตอนนี้คือ300 บาทเนาะพี่น้อง300 บาทต่อวัน แต่ณที่นี้มื้อนั้น แล้วประมาณเที่ยงอะพี่น้องประมาณเที่ยงเนาะ ประมาณเที่ยง <coughs> ประมาณเที่ยงผมก็เลยจ่ายไป คนละ200คนละ200แล้วก็บวกอาหารกลางวันบ่คิดก็คือว่า200ไปเลยพี่น้อง200เนาะ200 200ก็ เท่าใดเนาะ ก็สิเป็น800เนาะพี่น้องเนาะ บวกไปอีก800ตอนนี้ก็อยู่ 8,000 พอดีเนาะพี่น้อง 8,000 พอดีแล้วทีนี้ก็ ค่าต้นมันพร้อมสับท่อนมันพี่น้อง สับท่อนมันเพื่อจะเตรียมไปปลูกกันนะพี่น้อง ก็ รวมกันแล้วก็ 6,000 บาทพี่น้อง เฮาก็สิบวกไปอีก 6,000 บาทเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ 14,000 แล้วพี่น้อง ต่อไปค่าคนปลูกพี่น้อง ปลูกมื้อนั้น 6 คนเนาะ มื้อนั้น 6 คน แต่ทีนี้จ่ายค่าแรงเต็มวันพี่น้อง ก็คือ 300 บาทเนาะ 300 คูณ 6 ก็ตกเป็น 300 คูณ 6 เป็น 1,800 เนาะพี่น้อง <coughs> มันจะบวกไปอีก 1,800 เนาะ เท่ากับ โอเค ก็คือต้นทุนตอนนี้เนาะพี่น้อง ต้นทุนตอนนี้ก็จะตกเป็น นี่พี่น้อง เนาะ ก็ 15,800 บาทเนาะ 15,800 บาท <coughs> แต่มันยังบ่ทันจบนะพี่น้อง ยังบ่ทันจบ เฮาจะต้องใส่ปุ๋ยเคมีอีกพี่น้อง ปุ๋ยเคมี เฮาก็บ่เว้าฮอดตรงนั้น เพราะว่าตอนนี้เฮาเอาที่ว่าเฮามีค่าใช้จ่ายในการปลูกก่อนเนาะ ส่วนขั้นตอนต่อไปมันก็สิมีค่าใช้จ่ายอีก บ่ฮู้ว่าจะเป็นจักบาทเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันจะต้องมีที่ว่าเฮายังบ่ทันจ่ายเนาะ จะมีค่าปุ๋ยกับ 8 ไร่ 8 ไร่มาตรฐานใส่จักกระสอบพี่น้อง ผมใส่ซุปีบ่ต่ำกว่า 7 กระสอบเนาะ สูตรระเบิดหัว พี่น้องก็ไปคูณกันเอง 7 กระสอบเนาะ ว่ามันตกเงินจักบาท ในราคาปุ๋ยปัจจุบันนี้เนาะ บ่ฮู้ว่าอีก 3 เดือนข้างหน้าราคาปุ๋ยจะเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนั้นแหละ จะมีการเพิ่มต้นทุนขึ้นมาอีก ก็จะเป็นเรื่องของปุ๋ย บ่ฮู้ว่าราคามันสิเท่าใด เพราะว่าต้องใช้อย่างน้อยเนาะ ที่จะเอาไปใส่มันเนาะ ใส่อย่างน้อยปุ๋ยระเบิดหัว 7 กระสอบ แล้วก็สิเหลืออีกก็คือยาฆ่าหญ้าพี่น้อง ยาฆ่าหญ้าพื้นที่นั่นก็จะเบิดประมาณ 3 กิโลพี่น้อง 3 กิโล ตีไป 3 กิโล อาจจะ 3 กิโลกว่า 3 ถึง 4 กิโลประมาณนี้พี่น้อง เอาแค่ 3 กิโล ผมก็บ่ฮู้ว่าราคาอีก 3 เดือนข้างหน้าจะเป็นจั่งใดเนาะ นั่นแหละ ยังบ่ทันฮู้ตรงนี้ แล้วก็ค่าคนไปฉีดหญ้าเนาะ ซุมื้อเขาเอาเป็นไร่พี่น้อง บ่รู้ว่าเขาจะเอาเป็นไร่ ไร่ละจักบาทเนาะ นี่ เขาคิดเป็นไร่ แต่ก่อนมัน เขาคิดเอาไร่ละ 150 หรือเท่าใดนี่แหละ คันแม่นผมจำบ่ผิดนะพี่น้องนะ ส่วนคนใส่ปุ๋ยก็คือเก่าพี่น้อง ค่าแรงก็คือ 300 บาทต่อวัน แต่บ่รู้ว่าจะใช้จักคนเนาะ แต่อย่างน้อยน่ะต้องมีหกคนแน่นอนพี่น้อง หกคนนี่ต้องมีแน่นอน เพราะว่า ต้องขุดหลุมเนาะขุดหลุมแล้วก็ใส่ปุ๋ยพี่น้องเพราะว่าเขตพื้นที่ผม จังหวัดสุรินทร์นี่ ยังบ่ทันได้ คือหาน้อยแรงพี่น้องที่ว่าสิไถกลบปุ๋ยในแปลงมันในพื้นที่ปลูกมันเนาะเพราะว่า รู้สึกว่า เขตบ้านเนี่ยเขตจังหวัดสุรินทร์เนี่ย เขาจะยังบ่ทันได้ จั่งใดล่ะพี่น้อง ยังบ่ทันได้เปลี่ยนพฤติกรรมการปลูกเนาะเพราะว่า รู้สึกว่าเขาจะปลูก เฮ็ดร่องมันน่ะเขาเฮ็ดร่องมันน้อยพี่น้องแล้วไอ้เครื่องพรวนดินหรือว่ารถไถแต๊กๆเดินตามเฮาที่ว่าเขตโคราชเนาะเขตทางพู้นน่ะพี่น้อง เขตโคราชเขตทางพู้นน่ะเขาใช้กันน่ะมันเข้าบ่ได้พี่น้อง รถมันเข้าในร่องมันบ่ได้ ก็มีแต่ต้องคน ถือจอบคนละอันนี่แหละพี่น้องขุดๆใส่เป็นหลุมเป็นหลุมเนาะระหว่างต้นเนาะพี่น้องเนาะ ต้นละซ้อนต้นละซ้อน มันก็เลยเปลืองพี่น้อง นี่แหละ ค่าใช้จ่ายมันก็สิมีช่วงนั้นอีกเนาะ แล้วก็ เก็บเกี่ยวผลผลิตพี่น้อง เก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ย ผมให้เขา เหมาถอนทุกปีเลยพี่น้อง เหมาไปถอนเขาก็จะไปถอนเนาะแต่ว่า ค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายอีกพี่น้องนั่นก็คือ ตัดต้นมันพี่น้อง ตัดต้นมันเราก็ต้องจ้างอีกจ้างตัดต้นมันออกจากไร่เนาะ ตัดแล้ว ทีมงานเหมาถอน เขาก็จะไปถอนเองเอาไปขายเองของเขาเสร็จสรรพเรียบร้อยได้เงินมาเขาก็จะเอามาแบ่งเราเขาก็หักค่าจ้างของเขาออกเนาะแต่ณปัจจุบันนี้ ที่ว่าเขาถอนไปวังใดๆเนี่ยแปลงตรงข้ามไร่ที่ติดๆกันกับไร่ผมนะพี่น้องก็คือ700 บาทนะ700 บาทต่อตันเนาะพี่น้อง จากแต่ก่อนนั้น550เนาะ550ถึง600ประมาณนี้พี่น้องแต่ปีนี้มา700เพราะว่าหยังน้ำมันขึ้นพี่น้อง น้ำมันขึ้นเนาะเขาก็เลยเพิ่ม อัตราค่าจ้างของเขาเนาะค่าเหมาของเขานะเพิ่มขึ้นอีก ก็700 บาทพี่น้อง700 บาทต่อตันเนาะ ผมก็จ้างเขาทุกปีแต่ณที่เนี่ยถ้าเกิดน้ำมันมันโดดขึ้นอีกพี่น้องค่าน้ำมันโดดขึ้นอีกผมคิดว่าเขาก็ต้องโดดตามค่าน้ำมันอีก เนาะมันเป็นวัฏจักรอยู่แล้วพี่น้องเราก็ต้องยอมรับเนาะ ในเมื่อเราบ่มีเวลาหรือว่าคนงานของเรามันบ่มีเนาะเพราะว่าตอนเนี้ย ผมบ่มีแขนยกมันพี่น้องมีรถไถแต่ว่าบ่มีแขนยกมันเนาะก็คิดว่าสิเฮ็ดอยู่ เฮ็ดไว้ใช้เจ้าของแล้วก็เอิ้นพี่เอิ้นน้องนี่แหละเอิ้นน้องๆเอิ้นพี่ๆมาซอยกันพี่น้อง มันก็สะดวกสบายเนาะบ่ต้องไปแบก <coughs> บ่ต้องไปแบกมันเมื่อยพี่น้องให้มันเจ็บบ่าเจ้าของเนาะเพราะว่าดั้งเดิมเราก็แบกขึ้นบ่าเนี่ยพี่น้อง รถหกล้อผมก็โอ้ มันก็หลายหลายพอสมควรพี่น้อง มันหนักเนาะ ก็เลยว่าสิเซฟ เพราะว่าผมก็มีตาชั่งแหน่จักหน่อยเนาะ ก็ว่าจะเฮ็ดเองอะพี่น้อง เฮ็ดเอง พอได้ใช้งานเนาะ เป็นของเจ้าของเนาะ เนี่ยค่าใช้จ่ายก็เบื้องต้นประมาณนี้แหละพี่น้อง มันก็ ตอนปลูกนี่ค่าใช้จ่ายบ่หลายพี่น้อง แต่ว่าตอนดูแลรักษาจนไปถึงเก็บเกี่ยวผลผลิตนี่ ค่าใช้จ่ายจะหลายมากเลยพี่น้อง ค่าใช้จ่ายถือว่าหลาย พื้นที่8ไร่นี่2มื้อแล้วพี่น้องจั่งสิถอนแล้ว 2มื้อจั่งสิแล้ว ก็จำนวนคนเวลาถอนทุกปีเนาะ ตอนที่ผมใช้คนงานไปถอนเนาะ ก็บ่ต่ำกว่า8คนพี่น้อง น่าจะ8คนทุกปี8ถึง9คนทุกปีเนาะ แต่ค่าแรงก็แต่ก่อนน่ะ250เนาะ250สำหรับแม่บ้านเนาะ แล้วก็พ่อบ้านก็จะเป็น300เนาะ นอกเหนือเวลาก็บวกเป็นอีกเป็นค่า OT เป็นน้ำใจกันเนาะจั่งซี้ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นผมบ่ทันได้บวกนะพี่น้อง ค่าใช้จ่ายในการปลูกนี่ผมยังบ่ทันบวกในเรื่องของอาหารการกิน ก็คือว่าฟรีสไตล์เนาะของผมเนาะ ก็บ่ได้ไปคิดตรงนั้น คิดแค่ว่าค่าปลูกอย่างเดียว ค่ากินค่ายา สร้างมันพี่น้อง <laughs> เนาะ ก็กันเองเนาะ ก็ดูแลกันไปเนาะพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากเนาะพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์เนาะ กด Subscribe เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะพี่น้อง ให้บ่าวจิ๋วบ้านนาได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำนะพี่น้องนะ เพื่อจะบ่ได้พลาดเนาะคลิปใหม่ๆของบ่าวจิ๋วบ้านนาเนาะพี่น้องเนาะ ก็คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีครับ